Hey guys, welcome back to RinsCookbook. Today we're gonna be making some Hat Yai fried chicken.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ เป็นอะไรที่รินชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งรสชาตินะคะ หอมเครื่องเทศต่างๆนะคะ เผ็ดร้อนด้วยพริกไทย และที่สำคัญค่ะ โรยด้วยหอมเจียวด้วยค่ะ
Ingredients. ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ Thoroughly cleaned and cut up chicken with skin.
ส่วนผสมแรกและส่วนผสมหลักเลยนะคะ ก็คือไก่ค่ะ สามารถใช้ส่วนใดของไก่ก็ได้นะคะ ทำการหั่นให้เป็นชิ้นที่พอเหมาะนะคะ หลังจากนั้นนำไปล้างให้สะอาด และพักไว้ให้จนสะเด็ดน้ำค่ะ
Cilantro roots or stems.
รากผักชีหรือก้านผักชี
Ground cumin, aka ground cumin.
สำหรับเครื่องเทศนะคะ เราก็จะมียี่หร่านะคะ จะใช้แบบเป็นเม็ดก็ได้นะคะ นำไปคั่วก่อนหรือจะใช้แบบผงก็ได้นะคะ
Cilantro seeds, aka coriander seeds.
ลูกผักชี
White peppercorns.
เม็ดพริกไทยขาวหรือเม็ดพริกไทยดำหรือทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ
Garlic.
กระเทียมสด
Brown sugar.
น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดง
Salt.
เกลือป่น
Shallots.
หัวหอมแดง
Seasoning soy sauce.
ซอสปรุงรสอเนกประสงค์
Oyster sauce.
น้ำมันหอย
Rice flour. Be sure not to use sticky rice flour.
แป้งข้าวเจ้า
Red limestone solution. We have a video on how to make that. We'll put a link in the description box below. And be sure not to shake the jar because you're only gonna be taking the top clear part.
น้ำปูนใส
Oil for frying.
และน้ำมันสำหรับทอดค่ะ
We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ In a mortar, crush the peppercorns, the garlic, and the cilantro roots. Then add in the cilantro seeds and cumin, and keep crushing them.
อย่างแรกเลยนะคะในครกนะคะ ให้ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะตำให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วให้ใส่เครื่องเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่หร่าลูกผักชีนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
Then you're gonna transfer your spice mix to a mixing bowl, and you're gonna add in all the sauces, the sugar, and the salt, and mix them.
พอได้เป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปใส่ใน mixing bowl นะคะ แล้วก็ให้ใส่ซอสทั้งหมดลงกันลงไปนะคะ รวมถึงทั้งเกลือและก็น้ำตาลด้วยค่ะ
Then it's time to add in the red limestone solution.
พอใส่เรียบร้อยนะคะ ทำการคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไปในจุดนี้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
Then you're gonna add in your chicken and you're gonna coat it with your marinade.
พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
Then cover it with a plastic wrap, and you're gonna leave it in your fridge for about three hours.
พอคลุกทั่วหมดแล้วนะคะ ปิดด้วยพลาสติกแรปนำไปใส่ในตู้เย็นนะคะ เราจะหมักไก่นะคะ อย่างน้อยเป็นเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ
Cut your shallots into thin slices.
ในระหว่างที่เรารอนะคะ ทำการซอยหอมแดงนะคะ ให้เป็นชิ้นที่เท่าๆกันนะคะ บางเท่ากันเพราะไม่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยจะกรอบบ้างจะนิ่มบ้างนะคะ พยายามซอยให้เท่าๆกันค่ะ
Then you're gonna coat the shallots thoroughly with some salt, and you're gonna get rid of the liquid that comes out from the shallots.
พอซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้โรยเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วทำการคลุกให้ทั่วนะคะ เพื่อว่าตัวหอมเนี่ยจะได้ปล่อยน้ำออกมาจากตัวเขานะคะ แล้วก็จะเราจะต้องการกำจัดน้ำในส่วนนั้นนะคะ เพราะว่าหอมเนี่ยเวลาไปเจียวจะได้มี texture ที่กรอบค่ะ
Put the shallots on top of some paper towels to let them dry for about one hour.
หลังจากที่คลุกเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปวางบน paper towel นะคะ อย่างนี้นะคะ ให้เขาได้ซับน้ำนะคะที่ออกมานะคะ เราจะพักหอมทิ้งไว้นะคะ ให้ให้ผึ่งลมค่ะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือหนึ่งชั่วโมงค่ะ
Then pat dry the shallots.
หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะทำการซับน้ำนะคะ เผื่อว่ายังมีแบบว่าเอ่อเปียกๆอยู่นะคะ ซับให้แห้งสนิทค่ะ
Heat your oil to three hundred degrees Fahrenheit, and then you're gonna fry your shallots. And you gotta be really careful not to burn 'em.
ต่อมานะคะในน้ำมันทอดนะคะ ความร้อนตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เราจะทำการทอดหอมนะคะ โดยการใส่หัวหอมลงไปนะคะทำการเจียวไปเจียวมานะคะ อย่าเร่งไฟนะคะ เพราะหัวหอมเนี่ยเราต้องการที่ไม่ทอดที่ไฟร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไหม้ง่ายนะคะ
And after two minutes, you're gonna add in some sugar to make the shallots crispier.
หลังจากที่รินทอดหัวหอมนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จะเห็นได้ว่าสีค่อนข้างจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มจะมีสีเหลืองเล็กน้อยนะคะ ให้เราโรยน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วทำการคนให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ จะทำการเคลือบตัวหัวหอมนะคะ และจะทำให้หัวหอมเราเนี่ยมี texture ที่กรอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเร็วนะคะ ในจุดนี้นะคะ
When they start to turn really yellow, take them out and put them on some paper towels.
พอเห็นว่าเริ่มสีเริ่มเปลี่ยนขึ้นมานะคะ เริ่มมีสีเหลืองมากๆขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ทำการช้อนทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นมาจากน้ำมันได้เลยนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้บน paper towel ค่ะ
You don't want to wait for them to turn too dark because by the time you take them out, they'll burn.
อย่ารอให้สีเข้มไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ย ตัวหัวหอมยังมีความร้อนอยู่นะคะ เขาจะคลุกต่อไปนะคะ ดังนั้นควรจะตักหัวหอมขึ้นมาก่อนที่จะได้สีที่เราต้องการนะคะ สักเฉดหนึ่งค่ะ
Take out your chicken and add in your rice flour. And you gotta be sure that your chicken is well coated.
หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราจะทำการทอดไก่นะคะ แล้วทำการคลุกอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าของเราลงไปในจุดนี้นะคะ แล้วก็ทำการคลุกตัวไก่ค่ะ
Preheat your oil to three twenty-five to three fifty degrees Fahrenheit and fry your chicken.
พอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทอดไก่นะคะ อยู่ที่อุณหภูมินะคะ ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ถึง สามร้อยห้าสิบ นะคะ อย่าให้ร้อนไปมากกว่านี้นะคะ เราจะทำการทอดไก่เลยค่ะ
Fry the chicken in small batches, and each batch should take about seven minutes.
เราจะทอดไก่นะคะ เป็นเวลาประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ แล้วแต่ชิ้นของไก่นะคะ ถ้าเกิดว่าชิ้นใหญ่หน่อยก็จะทอดนานขึ้นมานิดนึงนะคะ พยายามขยับไปขยับมานิดนึงนะคะ ไม่เพื่อไม่ให้ว่าเขาติดกันนะคะ แล้วขอแนะนำนะคะ อย่าใส่ไก่มากเกินไปนะคะ ในเวลาเดียวกัน เพราะจะทำให้อุณหภูมิของเราอะ drop ลงมาได้ค่ะ
When your chicken is cooked, take it out.
หลังจากที่ทอดไก่นะคะ มาเป็นเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ ไก่ของเราก็จะเสร็จนะคะ แล้วก็จะมีสีที่เป็นเหลืองเข้มหน่อยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จตักขึ้นมา พร้อมวางให้สะเด็ดน้ำมันและพร้อมเสิร์ฟค่ะ
Serve the chicken with some shallots and some sticky rice and some Thai chili dipping sauce, aka Nam Jim Kai. We have a video on how to cook sticky rice and a video on how to make Thai chili dipping sauce. We'll put the links in the description box below.
รินจะเสิร์ฟไก่ทอดของรินเนี่ยนะคะ กับหัวหอมเจียวนะคะ สามารถนำมาวางไว้ข้างๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาโรยตรงตัวไก่ก็ได้นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มไก่ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ วิธีการทำน้ำจิ้มไก่นะคะรินก็เคยทำไว้แล้วนะคะ มีวิดีโอไว้แล้วนะคะรินจะใส่ลิงก์ของวิดีโอนั้นไว้ในกล่องข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองทำนะคะ ทานให้อร่อยค่ะ
And don't forget to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ และอย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆนะคะ ที่เพื่อนๆทำตามสูตรของรินนะคะ มาได้ทุกระบบนะคะ แล้วอย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะ ที่ rinscookbook dot blogspot dot com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!